เร็ว เร็วตบมือเร็ว คือเมื่อกี้ออกไปตบที่ระเบียงแล้วไม่มีใครได้ยินแน่เลยครับ ผมตบมือผ่านไลฟ์แล้วกันนะ มีคนถามตบมือทำไมคะ วันนี้นะครับสองทุ่มถึงสองทุ่มห้านาทีเราจะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลครับผม อ้าวมีคนไม่รู้ไม่เป็นไร จะออกไปตบมือที่ระเบียงแล้วมันเงียบอะครับไม่มีใครได้ยิน เต็มที่ก็ได้ยินไปถึงแค่ยามหน้าหมู่บ้าน เอาตรงนี้แล้วกัน แต่เปิดหน้าต่างไว้นะเผื่อเสียงมันจะออกไปแต่ตอนนี้ยุงเข้าแล้ว อีกหนึ่งนาที สวัสดีคุณโดนัท หนวดนั้นยั่วยวนใจเหลือเกินเราจะไม่โกน คันจมูกแต่เกาไม่ได้เพราะตบมืออยู่ นาทีสุดท้ายแล้ว เป็นกำลังใจให้กับ คุณหมอแล้วก็พยาบาลทุกคนนะครับ อะไรวะเต้ย โอเค ตบมือเรียบร้อย ใครที่ดูกันอยู่ก็ เป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ให้ คุณหมอทุกคน ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ พี่ๆพยาบาลทุกคนนะครับที่กำลัง ช่วยเหลือคนอยู่เพราะว่าคนอยู่บนความเสี่ยงนะครับก็อยากจะให้ ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้มีกำลังใจมากๆเลยนะฮะเชื่อว่าหลายคนน่าจะลำบากไม่ได้กลับบ้าน ทำงานตลอดเวลาเลยอะไรอย่างนี้ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับผม อ่ะ แค่นี้พอวันนี้ มาปรบมือให้ให้ฟังกัน สู้ๆนะ